ทีนี้บางทีเราต้องการใช้ดอกเบาๆอย่างดอกเนี้ยบอกว่าเจาะกระเบื้องยังเข้าเลยใช่ไหมแต่บางทีเราเจาะ PVC ที่มันไม่ได้แข็งอะไรเลยเนี่ยนะ เนี่ย ลองกดมันกลับมาเคยเข้า มันสู้ดอกที่เป็นอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยดอกที่เป็น เจาะไม้เจาะเหล็กอ่ะ เดี๋ยว ใส่ดอกที่มันพอๆกันนะ เจาะรูใหม่ เนี่ยพวกนี้มันจะกินกว่า ใช่ไหม เพราะองศาของความคมมันอ่ะอันนี้มันเยอะกว่า แต่อันนี้มันไม่มีองศาความคมเลยไง มันเป็น C แฉก เป็นบวกเป็นเลขบวกเลยแต่ทีนี้ ผมก็ใช้งานมันอยู่ในบางครั้งคืออะไร นะ อย่างบางทีเราต้องการเจาะรูให้มันสวยๆ กลมๆเนี่ยดูดีๆมันจะไม่ค่อยกลม เอาดอกเล็กนำเข้าไปก่อน เนี่ย รูมันจะกลมกว่าสวยกว่านะ นี่แหละ แล้วดอกพวกนี้ บางทีเราจะไปเจาะพวกอะคริลิกก็เหมือนว่าป้ายไฟตาม ที่ก็ติดอยู่หน้าร้านค้า ถ้ามันเจาะหมิ่นมากๆเนี่ยพวกนี้บางทีมันไปเกี่ยวแผ่น แตก แล้วบางทีแผ่นมันเก่ามากแล้วไปเจาะมันเกี่ยวแตกเลยนะ ถ้าจะเจาะบางอย่างที่ต้องระวังมันจะแตก ก็อาจจะเอาดอกเล็กเจาะนำไปแบบเมื่อกี้ก่อนแล้วก็ เอาดอกนี้ค่อยๆมันก็จะค่อยๆกินเข้าไปเนาะ เนี่ยประมาณนี้ ก็ผิดถูกยังไงก็ ใครดูแล้วก็มาออกความเห็นได้นะเพราะว่าผมก็ไม่มีวิชาการ ก็จากประสบการณ์ การใช้สว่านนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพ ไม่ได้ รู้ลึกซึ้งอะไร จนครอบคลุมหมดทุกอย่าง ประมาณนี้ก่อน